ตอนเที่ยงๆนะคะ ตอนนี้ได้เวลาพักแล้วพี่น้องก็ย่างกลับบ้านนะคะ เพื่อที่จะไปทำกับข้าวให้ลูกให้เต้ากับพี่น้องจ๋า ด้วยความที่ว่า เหมือนบรรยากาศนั้นไม่ค่อยดีเลยจ้ะ ฝนก็ตก อากาศก็ครึ้มนะคะ เบิ่งจะเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ม่วนนะจ๊ะ บรรยากาศวันนี้ เป็นบรรยากาศที่ครึ้มๆจ้ะพี่น้องจ้ะ เยอรมัน อากาศไม่ดีเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะมาเว้าถึง ผู้ใดกำลังท้อกำลังถอยอยู่พี่น้อง อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะคะ สรรพสิ่งบนโลกใบนี้บ่มีหยังได้มาง่ายๆพี่น้องจ๋า คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะเจอหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องจ๋า เบิ่งเอา ขนาดเมืองที่พัฒนาแล้ว เมืองที่พัฒนาแล้วเขาก็ยังดิ้นรนนะคะ ต่อสู้กับชีวิตพี่น้องจ๋า นี่แหละจ้ะ สิ่งที่เราบอกว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะ แม้แต่เป็นเมืองที่เจริญแล้วอะไรแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเจริญแล้ว ก็ยังต้องมีข้อบกพร่องหลายข้อหลายจุดให้แก้ไข นับประสาอะไรกับเราเพิ่งจะก้าวเข้ามาเป็นครีเอเตอร์นะคะ แน่นอนล่ะจ้ะ เฮาก็ลองผิดลองถูกไปนำกันนะคะ เพราะฉะนั้นเปิดใจเรียนรู้สิ่งที่ยังไม่รู้พี่น้อง เพื่อปรับปรุงแก้ไข โอกาสที่เฮาจะสร้างรายได้ได้ มันก็หลายพี่น้องจ้า โอ้ แดดออกแล้วบาดนี้ ตะกี้ครึ้มมืดตึ๊บเลย ตอนนี้แดดออกจ้ะ แดดออก หลายฤดูมากเลยจ้ะ วันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ พู้นนะพี่น้องจ้ะ ผู้ใดกำลังท้ออยู่ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน สู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือไลฟ์หน้าจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า สู้ๆเด้อ